สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของการอ่านคำสระอะนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ครูจะมาสอนวิธีการอ่านคำ โดยแบ่งเป็นสามหมวดนะคะ โดยเอาตัวพยัญชนะต้นที่ขึ้นต้นด้วยอักษรกลาง อักษรสูง แล้วก็อักษรต่ำ นำมาผสมกับสระอะนะคะ ให้นักเรียนสังเกตและฟังดีๆนะคะว่าอักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำนั้น เมื่อนำมาผสมกับสระอะ เสียงจะเหมือนหรือจะต่างกัน ถ้าพร้อมแล้วตั้งใจฟังนะคะ เปรียบเทียบการอ่านออกเสียงคำที่ผสมสระอะนะคะ โดยใช้พยัญชนะต้นที่เป็นอักษรกลางก่อนนะคะ อักษรกลางมีกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ตอปะตัก ดอชฎา บอใบไม้ ปอปา แล้วก็ออ่างนะคะ มีทั้งหมดเก้าตัวนะคะ เมื่อนำไปผสมกับสระอะจะอ่านยังไงนะคะ ต่อไปนะคะ เปรียบเทียบการอ่านออกเสียงคำที่ผสมสระอะนะคะ ที่เป็นอักษรสูง อักษรสูงจะมีขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ แล้วก็หอหีบค่ะ ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบอ่านออกเสียงคำที่ผสมสระอะ แต่ใช้พยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำมีคอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ทอนางมุนโท ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา ฮอนกฮูก งองู ยอผู้หญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และรอจุฬาค่ะ มาฝึกอ่านออกเสียงกันค่ะนักเรียน อันดับแรกนะคะ ครูจะใช้พยัญชนะต้นที่เป็นอักษรกลางก่อนนะคะ อ่านตามครูเลยนะคะ คำแรกนะคะ กออะกะ จออะจะ ดออะดะ ตออะตะ บออะบะ ปออะปะ ออะอะ อ่า นี่คืออักษรกลางนะคะ ต่อไปค่ะ ฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรสูงกันบ้างค่ะ คำแรกนะคะ ขออะขะ ฉออะฉะ ถออะทะ ผออะผะ ฝออะฟะ สออะสะ หออะหะ ต่อไปนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงคำที่พยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำกันบ้างค่ะ คำแรกนะคะ คอควายนะคะ คออะคะ ชออะชะ ซออะซะ ทออะทะ พออะพะ ฟออะฟะ งออะงะ นออะนะ มออะมะ ยออะยะ รออะระ ลออะละ วออะวะ มาลองเปรียบเทียบการอ่านออกเสียงกันค่ะ เป็นคำพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรสูงและอักษรต่ำ ฟังเสียงดีๆนะคะ คำแรกค่ะ ขอไข่สระอะ อ่านว่า ขออะขะ คอควายสระอะ อ่านว่า คออะคะ สังเกตดีนะคะ ขออะขะ คออะคะ แตกต่างกันหรือเปล่าคะ คำต่อไปค่ะ ถออะทะ แล้วก็ทอทหารสระอะนะคะ ทออะทะ อ่า ฟังอีกรอบนะคะ ถออะทะ ทออะทะ ต่อไปนะคะ ผอผึ้งสระอะ และพอพานสระอะค่ะ ผออะผะ พออะพะ อ่า ฟังอีกรอบนะคะ ผออะผะ พออะพะ อ่า สุดท้ายค่ะ ชอชิงสระอะ และชอช้างสระอะ ชออะชะ ชออะชะ อีกรอบนะคะ ชออะชะ ชออะชะ อ่า แตกต่างกันหรือเปล่าคะ ให้นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ พยัญชนะต้นที่เป็นอักษรกลาง และพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรสูง เวลาอ่านออกเสียงจะออกเสียงแตกต่างจากพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรต่ำมาผสมกับสระอะนะคะ ลองอีกฟังอีกรอบนะคะ ขออะขะ คออะคะ ถออะทะ ทออะทะ ผออะผะ พออะพะ ชออะชะ ชออะชะ อ่า ให้นักเรียนไปฝึกกันนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้ว ครูก็ขอสวัสดีค่ะ